ชื่อภูทองครับ
ตาภูทองเนาะ
ครับจันนาคำ
อายุ
80ครับ
80ละ
ครับผม
<laughs> อันนี้ก็มาอยู่ที่บ้านลาดได้ กี่เดือนแล้วนะตั้งแต่มีนาปะ
จะมิถุนาครับ
กุมภา8 เดือนละ
ครับผม
ทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
ก็มัน ก็กลับไปมันก็ ไม่มีอะไรนะท่าน คืออยู่บ้านมันเป็นความดัน
ความดันโลหิตสูง
แล้ว พร้อมกับ ลูกสาวคนเล็กอ่ะมันก็ไม่ค่อยสบายเป็นเบาหวาน
อืม อืม
แล้ว รักษาพ่อไม่ได้ แต่รักษาตัวเองก็ ไม่ไหวแล้ว
แล้วมาอยู่ที่นี่ความดันขึ้นไหม
ไม่ขึ้นเลยครับ
อ้าวโอ้อยู่บ้านในความดันขึ้นเอาขึ้นเอา
ไม่มีเลยครับ ครับ
แล้วใครบอกให้ไปตาไปทำงานเห็นตาเดี๋ยวก็ไปทำที่นั่นที่นี่
ไม่ มีใครบอกครับ คือตรงไหนที่มันรก
ไม่บอกอ๋อ อ๋อ
ผมก็เริ่มทำเลย
เริ่มทำเลย
ครับผม
ที่นี่ไม่ได้ค่าจ้างเลยสิมาอยู่ที่นี่
ไม่สนใจแล้วครับ
ไม่สนใจทำไมไม่สนใจค่าจ้างอ่ะ
ไม่สนใจครับ
ว่าอยู่บ้านทำ
ขอให้ได้ทำก็พอ
อ๋อขอให้ได้ทำก็พอละ
ครับผม
แล้วอยู่เฉยๆได้ไหมเนี่ยไม่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
มั นยังไงครับ อยู่ได้อยู่แต่มันหงุดหงิด
<laughs> พอทำตั้งแต่กี่โมงอ่ะวันวันหนึ่ง
ก็เริ่มแต่2 โมงแล้วครับคือตื่นขึ้นมาผมก็กินเครื่องดื่มแล้วครับ
ตื่นกี่โมงตา
ตี 5เพราะนั่นก็ ใส่บาตรแล้วก็
โอ้ใส่บาตร
ครับใส่บาตรทุกวัน
บ้านอยู่ คุ้มนนเนาะมีสมณะไปบิณฑบาตด้วย
ครับ ครับผม
โอ้ดีเนาะอยู่บ้านได้ใส่บาตรไหม
ไม่ได้ใส่เลยครับ
โอ้มาอยู่นี่ใส่บาตร
ได้ใส่บาตรทุกวัน
พอใส่บาตรแล้วทำอะไรนี่ต่อ
ก็ตั้งหน้ามาทำงานเลยครับ
อ๋อ แล้วก็ไปทำงานที่จุดนั้นเนาะที่หลวงปู่เพราะท่านเดินผ่านแล้วมันรก
ครับครับ
ก็ถางหญ้าอะไรไปถึงกี่โมงอะทำงานตั้งแต่2
ครับครับ
โมงถึงกี่โมง
ก็ ส่วนมากห้าเกือบเที่ยงแล้วครับ
เกือบเที่ยงเลย
ครับ
โอ้กินแค่น้ำปั่นผักเนี่ยนะ
ครับ
เอาแล้วไม่กินข้าวเช้าก่อนเหรอ
ไม่ได้กินครับ
โอ้ <laughs> อยู่เหรอ
<laughs> อยู่ครับกินขนม
อ๋อมีขนมตีน้ำปั่นผักมีขนมอะไรรองท้องด้วยแต่ไม่ได้กินข้าว
ครับ ไม่ได้กินข้าวครับ
ยาวไปถึงเกือบเที่ยงเลย
เที่ยงพอดีแหละครับ
เที่ยงพอดีเลย
ครับผม
ไปทำอะไรเที่ยงกันร้อนแล้วนะแล้วจากนั้นจะทำไงนี่
<laughs> มันเธอมันไม่ถึงเวลามันก็ไม่หิวเลยท่าน ไม่หิวเลยแล้ว
แล้วไปทำอะไรต่อนี่เที่ยงแล้วไปกินข้าวที่ไหนนี่
พอกินข้าวแล้วก็ไปพักผ่อน
กินข้าวที่ไหนนี่ตาครับ
ที่ครัวครับ
ที่ครัวกลางเนาะ
ครับผม
โอ้แต่ก่อนเห็นบอกว่าจะตักไปให้กิน
แต่ก่อนลูกสั่งไม่กินประมาณ15 วันเนี่ยมั้ง
อ่า
พอคือผมมาผมกักตัว14 วันเนาะ14 วัน แม่น้องฟ้าเขาก็ เอาไปให้กินตอน
ตอนกักตัวต้องเอาข้าวไปส่ง
กักตัวครับพอหลังจากนั้นผมก็มากินเอง
กินได้เหรอที่นี่อาหารไม่เหมือนที่บ้านนะ
ก็มันก็อร่อยเลยท่าน
โอ้โห
ส้มตำนะครับ
ส้มตำเป็นหลักโอ้ยที่นี่ส้มตำมีทุกวันเลยนะ
ครับส้มตำเป็นหลัก ครับ
โอ้น้ำพริกมีไหมผักลวกผักสด
น้ำพริก
มีไหม
ผักที่เป็นแข็งแข็งแข็งผมเคี้ยวไม่ได้เพราะไม่มีฟัน
กินไม่ได้ อ่า
อาศัยเหงือกแทน
<laughs> ฟันเหลือสองซี่นะ
สองซี่ครับ
<laughs> ฟันกระต่ายนะ เออก็กินผักลวก
ผักลวกจ้ะ
ผักต้ม
ถ้าผักลวกถ้ามันแข็งแข็งก็กินไม่ได้หรอกครับ
พวกซุป มันมีผักลวกอ่อนๆ
ก็กิน
มะเขืออะไรเงี้ย
มะเขือมะเขือกินได้
กินกับน้ำพริกนะ
ครับกินกับน้ำพริก
แล้วก็พวกข้าวต้มมีไหม
ครับ ข้าวต้มผม
ไม่ค่อยกิน
ไม่ได้ไปกินไม่ได้กินครับ
กินข้าวสวย
กินข้าวสวยอย่างเดียว
ข้าวเหนียวกินไหม
ไม่กินครับ
ไม่กินกินข้าวสวยกินเยอะไหมข้าว
โอ้เยอะครับ
กินอะไรเป็นหลัก
เต็ม
กับหรือข้าวเยอะกว่ากัน
เกาะข้าวเหรอครับ
กินข้าวเยอะกว่า
ครับ
โอ้ยอัดข้าวเลยนะ
ผมเน้นข้าว
กินนานไหม
ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ
ชั่วโมงหนึ่งเนาะกินจนอิ่มเนาะ
ครับ จนอิ่มแล้วครับ
กินอิ่มแล้วเอาไปทำไงต่อนี่ฮะ
ก็ไป พักผ่อนโรงงานก็ประมาณเกือบ3 โมงแล้วครับบ่าย 3
8 เดือนมาอยู่นี่ มีวันหยุดบ้างไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีวันหยุดเลย
ครับไม่
ไม่ป่วยมีไข้อะไรไหม
คือไม่อยากหยุดไม่มีครับ
ไม่มีป่วยมีไข้เลยด้วยไม่หยุดด้วย
ไม่มีครับ ไม่หยุด
เออก็ไม่เห็นมันจะป่วยเนาะทำงานตั้งแต่เนี่ย
ครับ เพื่อนหมู่กลุ่มก็ดีอะท่าน ใครก็ทัก
อยู่
อา
อ่า
หารเวลาผมนั่งอยู่ไม่รู้ใครเอาไปให้เนาะญาติ <laughs> เป็นญาติธรรมด้วยกันเนี่ย
อยู่คนเดียวกับอยู่กับหมู่อันไหนดีกว่าเนาะ
ก็อยู่กับหมู่แหละครับ
หมู่ดีกว่าเนาะ
ครับอยู่คนเดียวมันเหงา
เจริญกว่าเนาะ
ครับผม